ไปเล่นน้ำก่อน
อ๋อแล้วคุณแม่จะมาเมื่อไหร่เดือนไหนคุณแม่ว่า
นะครับสำหรับผลงานของช้างนะครับสำหรับท่านใดที่
เดือนนี้วันที่สามสิบ
โอ
สนใจอยากจะได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับผลงานศิลปะช้างวาดเสร็จก็จะจำหน่ายเลยนะครับผมจำหน่ายราคาแค่สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับให้ท่านร่วมสนับสนุนเป็นค่าอาหารบริช้างอีกทางครับครอบครัวท่านไหนที่สนใจอยากได้ครับท่านใดที่อยากจะได้ผลงานช้างเก็บไว้เป็นที่ระลึกครับแจ้งกับทางเจ้าที่ได้นะครับผม
้เดือนนี้วันที่สามสิบดีใจจังเลยคุณแม่จะมาแล้ว ตอนนี้น้องกำลังวาดรูปนะคะ สังเกตนะที่ข้างๆนะคะรอบๆเนี้ยนะคะ
นะครับสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผลงานก็
ก็จะมี
ยังไม่เสร็จนะครับตอนนี้เปิดให้ท่านได้รับทราบก่อนนะครับ
ยูทูบเบอร์นะคะที่บ้านนี้จะมียูทูบเบอร์อยู่หลายเจ้าเลยทีเดียวนะคะ
ใช้เวลาก็ค่อนข้างหลายนาทีอยู่เนาะ
ที่เขามี เอฟ ซี
อ่านะอยากได้ก็แจ้งกับทางเจ้าที่ได้ครับจองก่อนได้ก่อนเลยครับผมนะครับศิลปะ
นะคะ จะเป็นคนไลฟ์สดขายอาหารช้างนะคะแล้วก็ รับ เอฟซี
ของช้าง
คนไหนมาให้อาหาร
นะครับผลงานสวยๆจากน้อง
นะคะ มีจุดในการให้นะอันนี้ก็เป็นการช่วยเหลือ
แสงคำนะครับกำลัง
ในส่วนของครอบครัวนะคะพี่ควานต่างๆแล้วก็ผู้ที่ทำงานในที่นี้ด้วยนะ
ตั้งอกตั้งใจ วาดนะครับ จะออกมาเป็นรูปอะไรนะไม่บอกนะ
นะคะ
เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งนะครับอุบไว้ก่อนอุบไว้
เป็นรูปดอกไม้
อ่าน้องจะวาดรูปอะไรเนาะ
ก่อนนะฮะ อยากได้นะครับแจ้งได้ครับผมนะครับประสานกับทางเจ้าที่ได้เลยครับสามร้อยบาทนะครับ ศิลปะของช้างนะท่านใดอยากฟังเพลงอะไรก็แจ้งมาได้นะครับมีที่เปิดให้ฟังนะฮะ
มีดีเจเปิดเพลงให้ฟังด้วยนะคะที่นี่ ที่อยู่ไกลๆนั้นก็คือวาดรูปอยู่นะคะไม่ได้ว่างเฉยๆนะ เขาก็จะมีเขาก็จะเลือกช้างที่มีความสามารถพิเศษ นะคะมาหัดเนาะใช่ไหมคะ ทางด้านศิลปะคนไหนมีฝีมือดีหน่อยอะไรดีหน่อยอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าจะเป็นได้ทุกตัวทุกเชือกนะคะ ต้องมีการคัดเลือกพิเศษเฉพาะ พรสวรรค์ของเขาที่เขาสนใจเท่านั้นเอง
ต้องฝึกเป็นปี
โอ้ต้องฝึกเป็นปี เวลาที่เขาฝึกมีโรงเรียนฝึกไหม
ต้องฝึกกันเอง
โอ้ฝึกกันเอง
ฝึกกันเองหรือไม่ก็มีคนฝึก
อืม นะคะ
ช้างตาหนูตาเอวอ่ะ
ค่ะ
เขาก็ฝึกกันเอง
อ๋อเขาฝึกกันเองสุดยอด
ก็ขึ้นตาหนูก็ชื่อช้างตาเอว
เหรอคะ